เอาไม่ว่าหัวไปนี่ไอ้กิ๊บเรียกอาจารย์ มาร้องเพลงลูกทุ่งในการให้น้องๆรู้จักเพลงลูกทุ่ง มานี่
เป็นอาจารย์เขาร้องได้
อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าลูกทุ่งเป็นเพลงที่ฟังแล้วได้บรรยากาศได้อรรถรส นะครับ
มันไม่ได้แค่หลุดนะดังหัก
เพราะเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นมีเพลงแบบเนื้อหาสาระที่ดี
ใช่ครับ
ลูกทุ่งไม่มีวันตายอาจารย์
แต่คนร้องตายไปเยอะนะ
เอางี้ดีกว่า
เอาไง
เสียงน้ำตาที่คาเฟ่เคยฟังไหม เรารัก สอนเพลงสอนสุพรรณน้องๆอาจจะไม่รู้จักเราจะมาร้องน้องๆฟัง
ได้
เพราะเขาเป็นนักร้องที่เสียงสูงมาก โอเคนะ
โอเค
ร้องทุกคนเลย หนึ่งขึ้นก่อนเลย อาจารย์บอกผม
โอเค
เรา รักกันอยู่ด้วยกันสองคน เราความจนต่างดิ้นรนหางาน เธอได้งานดี เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้ มันร้องไม่เพราะหรอกเพราะว่าคีย์มันต่ำไป
เสียงต่ำเสียงต่ำเหรอไม่ได้เหรอ
เอา ขึ้นคีย์
คุยกับใครคุยกับกองเหรอ
คุย
นักร้องบ้าต่อคีย์กอง คีย์บอร์ด
คืออันนี้คุยบอกว่าถ้าเรนมันไม่เข้ากับตัวเราอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนคีย์เพื่อให้เพลงมาเพราะขึ้น เอาสูงสูง
อาจารย์โต้สูงนี่หน่อยโต้สูงหน่อย
เรา รักกันอยู่ด้วยกันสองคน เพราะเขาจร ดิ้นรนหางาน เธอได้งานดี เป็นนักร้อง อยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้
ต่ำไป
อ้าวโอ้ย
พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ร้องไม่ได้
มันต่ำไป
บอกทั่วประเทศเนี่ย
อาจารย์ลักษณ์ใครไม่รู้จัก
ใช่
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศที่ดู
อันนี้ครูรักเอฟ ขอเลยคือเฮ้ยอายเขาเนี่ยอุตส่าห์เอาเข้ามาเล่นแล้วแบบเล่นไม่ได้เป็นตัวอย่างกับเด็ก เอาคีย์สูงกว่านี้ครับพี่
บ้าจังเลยอ่ะ
สูงเลย โอ้โห อันนี้คีย์อะไร
เรา รักกันอยู่ด้วยกันสองคน
ส่วนจำได้ ได้งานคาเฟ่จินจุ้ง
ไม่เป็นไรร้องอ่ะ
มันขับไป
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ดนตรีเล่นไม่ได้
ไม่ร้องไม่ได้นะ เฮ้ยอย่าตีดิ
ทำไมอ่ะ
เด็กๆดูอยู่ เดี๋ยวมันไม่เชื่อถือ
อะไร
พี่ร้องเจ็บคอไปหมดแล้ว
ยังไม่ได้ร้อง
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
เปลี่ยนเพลง ชายเมืองสิงห์รู้จักไหม
รู้จัก
เรื่องกันเลย
เดี๋ยวเพื่อนกับใคร เพื่อนกับใคร
เราแองนะเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนกับคุณพ่อ
ใช่ผมเป็นเนื้อมาเลย
ไปยืนท้ายเลยไปยืนท้าย ชายเมืองสิงห์มันยกล้อ
อ๋อมันยกล้อ
เดี๋ยวยืนนี่ ให้ผมจ่อไมค์ให้คุณเพื่อนร้อง
ร้องได้หมด
นั่งดีๆหน่อย
จ่อไปปุ๊บ คนนั้นร้องปั๊บ
พอจ่อปุ๊บ
ร้องปั๊บ
จ่อปั๊บ
ร้องปุ๊บ
จ่อปุ๊บปั๊บ
ร้องปั๊บร้องปุ๊บปุ๊บ
เอาละครับเอาแถวนะครับพร้อมนะครับ
ครับผม
มันยกล้อมา ผมร้อง โยกร้อง ฟ้องทองแตงไทย สาวหน้าโบ ทำไมคนหลายใจ อะไรเนี่ย พอส่งไมค์มาก็ร้องเลย
ก็ร้องอยู่
แต่พอให้เล่นก็เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยเรา
เพลงของชายเมืองสิงห์ด้วย
ต่อเนื้อกันมาเลย
พอส่งไมค์ปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ส่งไมค์ปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ส่งไมค์ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ร้องปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเค
ร้องเลยนะไม่ต้องมาคิกคักคิกคักเลย
ไม่ไงสกาไง
อ๋อ
โอเค
ดนตรีมา โยกทอง ฟ้องทองแห่งไทย สาวสาวหน้าโม ทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะ ใครล่ะจะใคร เอ้า พอส่งไมค์แล้วก็ร้องเลยไม่ต้องมาถามใครละ
พอผมแล้วก็
พอส่งไมค์แล้วก็ร้องไม่ต้องมาถามใครละส่งไมค์ปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ส่งไมค์ปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ส่งไมค์ปุ๊บปั๊บปั๊บ
ร้องปั๊บร้องปุ๊บปุ๊บ
ไม่ต้องถามใครละ
ไม่เสียเวลา นี่ต่อแล้วเลย
ดนตรีมา โยกทอง ฟ้องทองแห่งไทย สาวสาวหน้าโม ทำไมคนหลายใจ ใครล่ะ ใครอ่ะ
โอ้ย
อ้าวไม่ตีเขาอ่ะ
เป็นด้วย
ฮะ
ไม่ตีเขาอ่ะ
ถ่ายทอดสด
ไอ้จานร้องเป็นไหมเนี่ย
ล็อก ก็มันก็ล็อก
ร้องไม่เป็นยืนนี่เลยยืนนี่เลย โอ้โห4-5 รอบอะไร
ร้องไม่เป็นแล้วมาร้องหักแขนเธอเลย หักแขนเธอเลย
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ไหนแท้
เป็นกระเทยเหรอ
ตกใจ
เอามา
โกเลยข้างหู
ร้องให้อาจารย์ฟังดูตัวอย่าง
ครับผม
ดนตรีมา
อันนี้ที่จะไม่โดนตีนะ
โยกทอง ฟังทองแดงไทย สาวๆหน้าโบทำไมคนหลายจ้า มันน้อยใจน้อยใจ
ง่าย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อะไร
มันต้องมีคำอื่น มา
อะไรอะไร
อาจารย์ได้เหรอ มา อะไรจับมือเหรอ
เอาอะไรไม่ได้จับเอาอะไร
มา เดี๋ยวถ้ามีใครหลักใครล่ะ เต็มเต็ม
โอเคโอเค
ดนตรี
ยกทอง ฟังทองแดงไทย สาวๆหน้าโบ ทำไมคนหลายใจ มันน้อยใจน้อยใจ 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 มันน้อยโอ้โห อาจารย์มาแต่มันน้อยใจนั่นแหละ คนก็รอให้รางวัล
ใครอ่ะ
วันนี้อาจารย์ผมมาทำอะไรครับ
ไม้ทำอะไรอาจารย์
ผมจะมาค้นคว้าหาน้องๆนี่
ตีผมขนาดนี้ไม่ต้องเรียกผมอาจารย์ละ
อ้าวแล้วให้เรียกอะไรอ่ะ
ไอ้รัก
จะบ้าเหรอ
นี่ผมทำการแบ่งทีมไว้แล้ว
จริงเหรอ
นอกจากเราจะมาเล่นแล้วซึ่งแบบว่าสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆได้เฮฮาคลายเครียดกัน
ครับ
เราอยากจะให้น้องๆได้มีส่วนร่วมได้มีโอกาสฝึก